มากินส้มตำด้วยกันค่ะ น้ำปลาเค็มก่อนครับ น้ำปลา <laughs> น้ำปลาเค็มนิดหน่อย <laughs> น้ำปลาเค็มนิดหน่อย น้ำปลา เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวย่าชิมก่อน <laughs> ว่ามันเค็มหรือมัน <laughs> ว่ามันเค็มหรือเปล่า แป๊บหนึ่งสาวไทยสาวไทย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวย่าชิมก่อนนะ ว่ามันเค็มหรือมัน <laughs> แป๊บนึงเด้อ อุ๊ย เกือบเค็ม <laughs> เกือบเค็ม <laughs> เอานี่ใส่หน่อย เกือบเค็มแน่ <laughs> พี่เมีย อ๋อเหรอ เดี๋ยวย่าไปย้อนเด้อ พี่เมียเดี๋ยวย่าไปย้อนเฮ้อเดี๋ยวย่าไปย้อน มันอ่อนมะนาวนิดนึง กำลัง <laughs> ปิ๊บ เราก็จะ แบบ ง่ายๆ สบายๆนะคะ อันนี้ก็บักหุง ปาปิยาป๊อกๆนะคะ มาค่ะ ลมก็จะแรงหน่อย แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอน มาเด้อ มาเด้อ ระวังเค็ม <chuckles> ขี้มือ <laughs> ระวังเค็มขี้มือ <laughs> เค็มขี้มือแน่ๆเลยแม่นิวเอ้ย อุ๊ยแต่วันนี้นัวมากอะ <laughs> นัวนัวทั้งขี้มือนัวทั้ง ปลาร้าทั้ง น้ำป่าเลย นี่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  เคาะหน่อย ปุ๊บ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  นี่เดี๋ยวย่าจะให้ดูนะ อุ้ยน่ากินมากเห็นไหม อุ้ยมากินด้วยกันมากินด้วยกันเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม กินด้วยกันนี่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 เดี๋ยวย่าจะตักใส่จานนะคะ กินส้มตำกลางวันนี้อร่อย ถูกถูกแม่นิว นี่นี่นี่เดี๋ยวกันนะ เฮ้ย น้ำมูกไม่เคยไหลก็มาไหล วันนี้นัวมาก วันนี้นัวมากนัวมาก อย่าเพิ่งลมแรงสิ ร่มรถนะที่ทำไว้อะ พังหมด พังหมดมันไม่แข็งแรง ลมมันแรงเนาะลมมันแรง นี่ อุ้ย ลำลำ แม่นิว แม่นิวมา เสน่ห์มา ทุกคนเลย เจ๊วา น้องดา มา เจ๊เกียว มา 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 ทุกคนเลยค่ะ ทุกคนเลย มานะคะ นี่ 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 เห็นไหม เห็นไหม ปู๊ด มา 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 เห็นไหมเนาะ มันมืดตวย เดี๋ยวก่อนนะ บอกให้ลมเบาๆ หน่อย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวย่าจะเอามานี้ก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บ เดี๋ยวย่าจะกลับก่อนนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ที่อยู่ข้างบน ขอบคุณน้องเปิ้ล ขอบคุณแม่นิว สาวไทยเสน่ห์ เจ๊วา แล้วก็น้องดา แล้วก็เจ๊เกียว ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก่อน นี่ เห็นไหม น่ากินไหมคะ น่ากินไหม มาค่ะ นี่ คอนนี่นี่เจ๊ น้องเปิ้ลนะคะ น้องเปิ้ล สวัสดีค่ะ คุณสุนันท์เหรอคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดเอ่ยชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ มากินส้มตำด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณน้องดาด้วยนะคะ ใช่ค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ไซน่า ไซน่า ใช่ คุณไซน่า อ๋อ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาค่ะ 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 มากิน